สวัสดีค่ะ ภาษาสวีเดนเพื่อการทำงานวันนี้นะคะ เป็นคำที่สองนะคะ อี พี สอง ค่ะ Magrood จะให้คำว่า arbete กับ arbetar นะคะ arbete กับ arbetar มันเหมือนกันมากเลย เหมือนกันมากเลย ใครทราบว่ามันต่างกันอย่างไรคะ จริงๆ ถ้าเรารู้คำศัพท์พวกนี้แล้วคำศัพท์ที่มันคล้ายเคียงกันหน้าตาคล้ายๆกันเนี่ยนะคะ แต่การใช้ต่างกันเนี่ยมันจะดีมาก เวลาเรียนควรเรียนเป็นชุดๆแบบนี้นะคะ เราจะได้เอาไปใช้งานได้ถูกนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้ใครฟังอยู่ช่วยแชร์ไปด้วยนะคะ แชร์ไปได้ประโยชน์ เพราะว่าตอนนี้เราต้องเตรียมความพร้อมในการหางานในการพึ่งตัวเองให้ได้แล้วนะคะ เพราะว่ากฎหมายใหม่ออกมาเรื่อยๆนะคะ หลายคนบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับคนไทย เดี๋ยวมาอ่านเนื้อกฎหมายมาอ่านตัวกฎหมายนะคะแล้วจะรู้ว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวนะคะ แต่ว่า Magrood แนะนำอ่ะไหนๆระหว่างที่รอแชร์นะ เวลาตีความกฎหมาย อย่าตีเข้าข้างตัวเองนะคะ อย่าตีความกฎหมายเข้าข้างตัวเอง ให้ตีแบบผู้มีปัญญา คือตีว่าเออเราจะพัฒนาตัวเองอย่างไรได้บ้าง ก่อนที่มันจะแย่ไปกว่านี้นะคะ ก่อนที่สถานการณ์จะเลวร้ายไปกว่านี้ เพราะว่าเวลาที่เราพัฒนาตัวเองเนี่ยมีแต่ได้กับได้ เวลาเรียนภาษาก็มีแต่ได้กับได้ Magrood ไม่เคยเห็นคนที่เรียนภาษาแล้วเสียนะคะ มีแต่ได้กับได้ โอเค ไปต่อกันค่ะคำว่า arbete arbete ออกเสียงตามค่ะ R R กว้างๆหรือ R แคบๆก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ แล้วแต่ถนัดนะคะ R ก่อน R แล้วก็ R R R นะคะ แล้วก็ bet bet เหมือนเบี้ยเบี้ย R R เบี้ยแล้วก็เตะตูดค่ะ arbete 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 แปลว่างานเป็นคำนาม พอมันเป็นคำนามแสดงว่าเราจะใช้คำว่าของฉันได้ ของเขาของมันของเธอของกูของมึงได้ เคล็ดลับนะ ถ้าอยากจะดูว่าอะไรเป็นคำนาม วิธีหนึ่งคือใส่คำว่าของไปข้างหน้าได้ไหม เช่น งานของฉัน arbete นะคะ งานงานของฉันนะคะ ภาษาสวีเดนพูดว่ายังไงคะ งานของฉัน ลองเขียนมาดูซิ ใครฟังอยู่ช่วยเขียนมาทีค่ะว่า เอ๊ะ งานของฉันเนี่ย คนสวีเดนเขาพูดว่าอย่างไร งานของฉันนะคะ คนสวีเดนเขาพูดว่าอย่างไร เขาพูดว่า mitt arbete mitt arbete งานของฉัน เพราะ arbete เป็นคำนามกลุ่ม ett คำภาษาสวีเดนถ้าเป็นคำนามมันจะแบ่งเป็นสองเพศ ถ้าไม่เป็น en ก็ ett นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคำกลุ่ม en เพราะฉะนั้นถ้าเดาเดาเป็น en ไว้ก่อนนะคะ โอเค อ่ะ ไปต่อนะคะ mitt arbete ถ้าจะบอกว่าฉันรักงานของฉันพูดว่าอย่างไร ถ้าใครตอบไลฟ์ที่แล้วได้ไลฟ์นี้น่าจะตอบได้ ความต่างระหว่างคำว่า jobb กับ arbete ก็คือ arbete เป็นคำที่เป็นทางการมากกว่านะคะ โอเคอ่า Magrood มองไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์นิดนึง รักงานของฉันยังอยู่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวแป๊บ รักงานของฉันคือ Jag älskar mitt arbete. ฉันทำงาน ฉันทำงาน พูดว่ายังไงคะ ฉันทำงาน ทำงานมันเป็นกริยาอาการใช่ไหมเป็นกริยาอาการ ก็ต้องใช้คำนี้ในรูปแบบที่เป็นคำกริยาคือ jag arbetar jag arbetar jag jag arbetar นะคะ แล้วถ้าฉันไม่ทำงานล่ะคะ ฉันไม่ทำงานพูดว่ายังไงคะ ฉันไม่ทำงานคือก็ใส่ inte เข้าไป แต่ inte จะอยู่หลังกริยา อันนี้คือประโยชน์ของการรู้ว่าคำมันเป็นคำชนิดไหนนะคะ เพราะคำว่าไม่ภาษาสวีเดน inte เนี่ย มันจะอยู่หลังคำกริยา แล้วต้องเป็นกริยาตัวแรกด้วยนะคะ jag arbetar inte jag arbetar inte นะคะ ต้องไปแล้วต้องไปให้อาหารลูกก่อนนะคะ ขออภัยเมื่อกี้ถ้าเสียงหายช่วยบอก Magrood ด้วยนะคะ ว่าเสียงหายจะได้มาทำให้ใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก่อนไปแนะนำแนะนำนะคะ ปีหน้า ปีหน้า Magrood จะเปิดคอร์สภาษาสวีเดนเพื่อการทำงานนะคะ สมัครเรียนได้ตามนี้นะคะ เดี๋ยว Magrood ส่งรายละเอียดให้ว่าอึ๊บเห็นไหมตืดตืดตืดนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงก็ก็ติดต่อได้นะคะ Magrood จะมาไลฟ์ให้คำศัพท์เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการทำงาน เพราะว่าตอนนี้ Magrood สอนสอนภาษาสวีเดน สอนไวยากรณ์จบแล้วนะคะ ทั้งพื้นฐานทั้งทั้งขั้นกลางและสูง เพราะฉะนั้นขั้นต่อไปคือจะสอนเพื่อให้โฟกัสไปที่การหางานทำและภาษาที่ใช้ในงานนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ